โอ้ย เห็นพอดีเลยพี่น้องเอ้ย เอามาเบิ่งเด้อครับบาดนี้ หมานหรือบ่หมานจังใด
มื้อนี้บ่ค่อยหมานเลยหัวหน้าเอ้ย
บ่
วันศีล
<laughs> บ่ มาเบิ่งครับ นี่บ่ครับ แหแรกบ่ครับเนี่ย แหแรกอยู่หม่องนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อบาดนี้
โอ้ ผู้นี้บ่ที่เพิ่นเว้า
ครับ
หน้าตาแบบนี้
<laughs>
โอ้ย
เอาพี่น้องครับ มาเบิ่งว่าสิหมานหรือบ่หมานครับพี่น้องครับ มื้อนี้หว่านสามแหคือเก่า
เอ้ย ขวดน้อยหนึ่งมายังดี
อ้าว ลากไปแล้วครับ ลากไปแล้ว พู้น ทั้งพู้นเพิ่นขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ พู้น ทั้งพู้นเพิ่นขึ้นแล้ว ได้อยู่ ได้อยู่ ทั้งพู้น เดี๋ยวรอเบิ่งแหแรกครับ นี่ละแหแรกเฮาหมานหรือบ่หมาน มาเบิ่งคุณลุงเพิ่น
คนเอาอันนี้เอาเหยื่อมาหว่านเพราะคนซื้อก็ได้เอาเถอะ มีคนเอาหนีเว้ย มีคนเอา
ปลาหยัง โอ้ ถือว่าปลากระเดิด
ปลาเบิดแล้วเว้ย ถือปลากระเดิด
โอ้ย ถือปลากระเดิดเมือเลย
ปลากระเดิด
เอา
ยังถือปลากระเดิด
มาลุ้นกันครับพี่น้องครับ
ทานก็เบิด แต่ปลากระเดิดแล่น
โอ้ วันเสาร์มันถือแฮงเนาะ โอ้ ถือจนตูบเลยแล้ววันเสาร์ บ่ให้เพิ่นมาแต่ 6 โมงเช้าเพิ่นบ่มา
เฮานอนลงเนี่ยเฮาบ่ปลูก
มาแล้วครับ ลุ้นแล้วครับพี่น้องครับ เป็นจังได เป็นจังไดเนี่ย ห้าวขึ้นแล้ว ห้าวขึ้นแล้วพี่น้อง ห้าวขึ้นแล้ว มาแล้ว โอ้ ได้ฮอดปลาโถดทง นี่ปลาโถดทงสบแหลมพร้อมพี่น้อง โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ ส่ำนี้ก็ถือว่าได้อยู่ พี่ มานำกันได้อยู่ ได้อยู่
มันเงียบ ปลามันเงียบ
ครับ โอ้ แต่ว่าก็ถือว่าถืกอยู่ครับนี่เนาะ เห็นปลาโถดทงสบแหลมอยู่แม่นว่าหั่นเนาะ
แม่น
นั่นๆๆ ปลาโถดทงสบแหลมๆ นั่นครับพี่น้องครับ เอามาลุ้นกันครับ บาดนี้มาเบิ่งอยู่ในแหเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นสิปลดออกแล้ว อ่ะ ไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
คือมื้อเช้าของเมื่อกี้นะ แม่ป้า